สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักทางที่จะไปโรงเรียนของเรากันค่ะ และแล้วเราก็ได้มาถึงโรงเรียนของเรากันแล้วนะคะ และนี่คือบรรยากาศเช้าๆของเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านอินทนินค่ะ มาค่ะ เรามารู้จักโซนแรกของโรงเรียนบ้านอินทนินกันเลยค่ะ และนี่คือโซนแรกที่เราจะให้ทุกคนรู้จักกันค่ะ หลังจากที่เราได้ชมสนามไปแล้วต่อมาเรามาดูอาคารเรียนของเรากันเลยค่ะ และนี่คือบรรยากาศในห้องเรียนก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันค่ะ ต่อมาต่อด้วยวิชาพละศึกษา เรามาดูภาคปฏิบัติของนักเรียนของเรากันค่ะ และแล้วเราก็ได้มาต่อกันในรายวิชาสังคมศึกษากันค่ะ และนี่คือบรรยากาศในห้องเรียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านอินทนินค่ะ และเรามาดูเทคนิคในการสอนของครูกันนะคะ และเรามาดูบรรยากาศส่วนต่อไปนะคะ โรงเรียนของเราไม่ว่าจะเป็นครูหรือนักเรียนก็ทำหน้าที่เหมือนกันค่ะ ในเช้าๆก็ครูก็จะกวาดขยะพร้อมกับนักเรียนกันทุกคนค่ะ ต่อมาเรามาดูบรรยากาศโซนที่2ของเรากันเลยค่ะ และนี่คือส่วนหน้าเสาธงของโรงเรียนของเรากันค่ะ
แล้วเรามาต่อด้วยบรรยากาศแสนน่ารักอบอุ่นของนักเรียนของเรากันค่ะ
คือบรรยากาศของเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านอินทนินและคุณครูโรงเรียนบ้านอินทนินค่ะ ณ เวลา 15 นาฬิกาเป็นเวลาเลิกเรียนของเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านอินทนินค่ะ และนี่คือบรรยากาศตอนเลิกเรียนของเด็กโรงเรียนบ้านอินทนินค่ะ